สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามารับสองสาวนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่ว่าเรามารับสองสาวแล้วเราจะพาไป ไปทัวร์คลองถม ไปไหม ไปทัวร์คลองถมนะคะ เดี๋ยวมีไกด์ ไกด์นำเที่ยว สวัสดีค่ะยัง ไกด์อีกคนหนึ่งกิน กินตลอดเวลา
สวัสดีค่ะ
หันมาทางนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทัวร์คลองถมกันนะคะ ไปดูว่า จะได้อะไรไปฝากน้องบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อย <laughs> กิน กินอะไรคะ กินมาม่า
กับหัวกับหาง
กับมาม่า กินมาม่าค่ะ งั้นเราไปต่อที่คลองถมกันเลยนะคะ สาวข้างข้างหลังสวยอ่ะ ถึงตลาดแล้วก็ยังไม่เลิกกินนะคะ ตอนนี้เราถึงคลองถมแล้ว กล้องก็จะสั่นบ้างอะไรบ้างก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา น่ากินจัง
ของทีแฟนมาเล่าอีกอ่ะ น่าเกลียดว่ะ
แม่ค้าคนสวยร้านประจำ
มาคนเดียวบอก
มาคนเดียวพอ
มาคนเดียวนะเอไปสนามวัว
อ๋อ
เอาวัวไปขาย
ทำทำธุรกิจหลายอย่างก็อย่างนี้แหละ
ก็ได้ตังค์
อืม
ไหนอ่ะพ่อใหญ่อ้วน
ยัง พี่อ้วนอยู่บ้านเฝ้าช้าง
โอ้ย อย่าเอามาเถอะ
ออกบ้านมีทาลิป
เกะกะ
ออกบ้านมีทา ออกบ้านมีทาลิปเยี่ยม
อยู่บ้านหน้าซีดมาก
น่ากินมาก
บอกให้แม่แต่งบ้างนะ
รับคนแก่หมาไม่กัดคนว่าแม่ค้าเซล เป็นไฟราย กินไหม
กิน
ไฟราย
อยากกินโค้กไหมโอ้ไม่กินหรอก
อยากกิน อ่ะ นี่ก็
ทำรายการเพิ่งบอก
ใช่ ไม่เป็นไรลงมาถ่ายร้านน้ำนี่แหละลง
พาลูกน้องมาเดินตลาดด้วย
นี่ไงโอ้
ให้โอปอขี่เลยจับมือไว้
เขาบอกว่าให้พาลูกน้องมาด้วย ลูกน้องก็จะไม่นั่นเหรอตั้งแต่ร้านแรกยันร้านสุดท้าย
หาคนหนึ่งก็สามคน
สามคนก็ไม่น่าอยู่ สามคนก็มีอยู่เจอแล้วเจอกล้วยแล้วผลไม้ตรงนี้ หนูเอาไหมนะ
เสียหนักนะควายเมืองที่ใช้แรงงานเด็ก ขอบคุณค่ะ
อ่ะนี่พากันไปซื้อขนมปะ
ซื้อซื้อผักเมษาไหมคะ
ฝากเมษาเหรอคะ เมษากระจายค่ะนี่ค่ะ
อะไร
<laughs> กระจายทุกอย่าง
เป็นยังไงบ้างคะเมษาเรา
เมษาตอนนี้เหรอคะ สุดยอดเลยค่ะ
ทำคอกให้ใหม่ก็ได้นะคะ
<laughs> รอทุนกัน
มีของเล่นยังคะ
ขอเล่นยางค่ะ สั่งลูกโป่งมา ไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะแตก <laughs> เล่นแบบทรหดอดทนมากเลยลูกฉัน
เอาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะไม่ได้นะคะอย่างนี้
มีแรงแบบมีแรงเท่าไหร่ทุ่มหมด
หุย ถูกแล้วเขาจะเข้าแก๊งเดอะแก๊งของบัวบานค่ะ
ต้องขาตอนนี้ก็เริ่มมีขาหลังบ้างแล้ว
อืมเริ่มเริ่มเริ่ม
เริ่มมาแล้ว
อาศัยตามพี่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เริ่มมีขาหลังแข่งกัน
ใช่ เริ่มจะ
สักพักหนึ่งก็จะมีการ <laughs> แกล้งพี่เกิดขึ้น
เรียกค่ะ
ก็ท่านแล้วแม่
เรียก
ราคาแล้วแต่หมูมันลด เลือกเอาจ้ายี่สิบห้า เลือกเอาลูกเลือกเอามันแข็งอยู่เด้มันสุกอยู่มันหักแข็ง เลือกฝีมือฝีมือหน่อยโอ้ยงามเว้ย มันก็เล่นบ่หน่อย
พี่ก็ได้กล้วยแล้วนะคะหนึ่งอย่าง เดี๋ยวเราจะไปรอดูอีกครั้งว่าพี่จะได้อะไรอีก พี่หมูย่างงั้นเดี๋ยวกลับไปดูต่อที่บ้านนะคะ ว่าเราได้อะไรไปให้ช้างน้อยมั่งนะคะ อันนี้หนักแล้วค่ะ เอาไปเก็บให้ด้วยค่ะ จะมาป้อนพี่แก้วก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มีเสียงด้วย จิเสียงดังมากเลย พี่แก้วสูงกว่าพี่พลอย
ใช่พี่แก้วสูงกว่าพี่พลอยพี่แก้ว สูง
สูง
เมตร เกือบสองเมตรป่ะพ่อ สูงเกือบสองเมตรป่ะ สองเมตร
สองเมตร
พี่แก้วสูงสองเมตร
พลอยสูงอยู่
พี่พลอยสูงเมตรกว่า
เมตรครึ่ง
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
สวัสดีแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะด้วยอิ่มแล้วสวัสดีค่ะด้วย ไม่สวัสดี
ดูดูตรงแก้ม
ดูสิ ยังอมไม่เต็มแก้มอยู่เลยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็จะ เลอะเลอะนิดนึงนะคะเพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโยนใส่นะ
นะ กินค่ะไม่โยนค่ะคนสวยใจดีค่ะ
อือฮึ
ใจดีเป็นบางอารมณ์นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเอาให้ตัวเล็กกินกันดีกว่า
ไปกันเลยค่ะ ดูมิซะ ไปไหน มานี่ มากินกล้วยเร็วก่อนเร็ว
มา
งาม
เอาอย่างนี้เลยเหรอเรากลัวแม่แย่ง อ๋อกลัวเขาแย่ง แบ่งกันแบ่งกันกิน
ต้องถอย
โอ้โอ้เอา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 ตามใจ ตามสบาย เราต้องเลือกเอาแบบนี้
ต้องต้องปอกเปลือก เขาเขาขาย
ไม่ปอกเปลือกก็ไม่กินพอปอกเปลือกแล้วก็ไปถูเราก็ต้องเอาแบบนี้
ใช่ เอ้ยลูกเล็กๆอะลูกเล็กๆลูกเล็กๆเหมือนตอนนั้นอะ หรือเขาต้องกินแบบเขาชอบกินกรอบๆหรือเปล่าประมาณครึ่งสุกครึ่งดิบอะ
ใช่แต่กินเยอะๆเราจะท้องอืด
อ่ะ
เห็นไหมครึ่งสุกครึ่งดิบ ฮะ พ่อบอกว่าฝาด
นั่นถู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 เออถูถูเออถู ถูเออ
เขาไม่กิน
เออ
เดี๋ยวเรามาลองปอกเปลือก
ดู เออ
อะ โอ้ย
เออ <laughs> งำแย่ <laughs> น้ำเรามันบัง
กินไหม อ้ำไหม
แม่อ้ำใครทิ้งแล้ว
ลองปอกใหม่อีกรอบนะ อะ
ฮัม งำงำงำอ้าวไปแล้ว
ไม่กิน
อืม อืมโยนแล้ว เก็บโยนแล้วเมื่อกี้นี้ อืม ดูโยนด้วยเฮ้ย
รู้แต่โยนทิ้งด้วยนะ เอาไหม อิว มา เอาหน้ามาไม่เอาตูด มามามา ดูดูเอาขึ้นมา ขึ้นมาดีๆ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย
อุ้ย
คอแต อ่ะ
เฮ้ย
อาปากขึ้นมาแล้วอาปากเอ้ย
ตอนตอนนั้นด้าคอกประมาณเนี้ยไม่สาออกได้เลยนะ
โอเค
ถ้าคอกประมาณนั้นอะ เหมือนตอนนั้นหัวทิ่มเลย
โอ๊
ว้า
ย ทั้งกินทั้งตดเอาเข้าไปอ่ะ
เฮ้ย ยืนสองขา
ไม่
ต่อไปก็ฝึกน้องเต้น น้องเต้น
ต้องลองเอาไว้ให้งอมอีกคืนนึง นะคะ
ใช่ อย่างนี้นะ
เราจะเอาไว้ให้ลุงทองคำด้วย
ลุงทองคำ
เดี๋ยวลุงทองคำมา
ลุงทองคำอยู่สระ รู้ไหมพี่พอ นี่แล้วก็มาให้กล้วยพี่ทองคำ เนี่ย ตัวสีดำ ไปเล่นน้ำมาสนุกไหม
ที่เราไม่เดินไปป้อนเพราะอะไรเราจะหัดให้เขารับอาหารจากมือของเรานะคะ เพราะว่าลุงทองคำเป็นช้างที่ไม่รับอาหารจากมือ เอานี่
เขากินหญ้า
หากล้วยกล้วยหล่น
กล้วยหล่นเหรอ
อืมกล้วยหล่นหากล้วย เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเลย เนี่ยเยอะกว่า ไม่สนใจด้วยสนใจกล้วยลูกเดียว เราให้ต้องเยอะไม่เอาเอา สนใจน้อย ไม่ต้องกินให้หมดก่อนถึงจะเอาใหม่
นั่นนั่นตรงนั้นแหละเออตรงนั้นแหละ
เป็น ช้างที่นิสัยดีมาก มีเรื่อง
หมดแล้ว
หมดแล้วโบเบ้อะ เดี๋ยวแล้วเอาใหม่ เร็ว เดี๋ยวแล้ว ไม่ยอมหยิบอ่ะ อะ กลัวเราอีก อะงอนน่ะ งอนเลยเอา เอา เอาหน่อย เอาหน่อยนะ
เขาไม่ชอบกินกล้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่เขาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวลองวางนะ ไม่ยอมหยิบอ่ะพ่อถ้าช่วยหน่อย ไม่ยอมเก็บอ่ะเก็บ
อะไร
ไม่ยอมเก็บกล้วย
ฮะ
ไม่ยอมเก็บกล้วย เก็บ เร็วเก็บ
อืม เอา
นั่นไป
ต้องป้อน
ป้งไปป้อนเลยนะคะเราจะให้หยิบเองเราไม่เดินไปป้อน
มานี่มานี่
เราจะให้ ให้เขา
มาทางนี้น้องแป้ง
เราจะให้เขา
เอา
นี่ทีป้อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะกินปั๊บเลย ดูนะ ดู ไม่ยอมหยิบนะจะให้ป้อนอ่ะ
เก็บ
เอา
เก็บดิ
หยิบ ไม่เอา หยิงด้วย เคี้ยวอยู่เคี้ยวอยู่ อายุเยอะแล้วฟันไม่ค่อยดี
น้ำตาไหลปอกปอกปอกเลย
เป็นไร
มันหนาวเข้าใจไหมลม
อากาศอากาศเย็น
มันมีมีลมพัดมาด้วยแล้วทีนี้น้ำตาไหลอย่างนี้เลย
อากาศเย็นแล้วก็ช่วงนี้ลมแรง เอา มันแดดไปหรือเปล่า เดี๋ยวดีๆติดคอ
ล้างหรือยัง
ยังเลย กล้วยธรรมชาติ
เอา
ทำไมอ่ะ
เอาเอาใจ เอา เออ
ต้องป้อนเอาแบบนี้นะคะ
ไปไปถอยหน่อย
ใช่ มาไปมา นะคะ ต้องป้อนอย่างนี้นะคะก็ ฮะ
มันแข็ง
อืม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ
น้องแป้งคือคือ
สวัสดีค่ะ
คือคือรู้แล้ว
ไปเก็บฟืนให้ลูกชายก่อน
นี่นี่นี่แบบนี้เลย เอาหมดนี่เลย